อันนี้หอยทาก อิหยังวะ กล้วยตากสยาม โอ้ มื้อนี้หลายแรง อันนี้ นี่เด้อ นี่ตัวหนึ่ง ใกล้ๆกันนี่ก็ตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวหนึ่ง พู้น พู้น ย่างมานี่บ่เบิ่งนี่เหยียบเลยนี่ กำลังไต่ มันมีหนวดอยู่สองอันดำดำทางหน้าตัวนี้เนาะ นี่ก็หอยทากเดะนี่ บ่แม่นปลิงเดะเนี่ย ตัวดำดำคือปลิงนี่เนาะ เอาตัวนี้คือบ่ไต่ล่ะ พี้ตัวหนึ่ง กำลังสิไปคือกัน สิไปหาแนวกินบ่
ไม่จริงๆยิ่งกว่าเราเลยนะคะ